อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอดฟอลของในแพลตฟอร์ม ig เรากันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด ที เอช กันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการทำตามผมกันได้เลยอ่ะแล้วพอเราได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์นะผมที่ในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานกันสมัครสมาชิกกันด้วยเนาะหากมีใครที่ได้เข้าตามผมกันมาแล้วผมอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่ในส่วนหน้าต่างตรงนั้นนี้กันไปก่อนได้เลยนะผมเรากดกันมากันเนาะอ่ะแล้วพอเราได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกนะผมที่หน้าต่างเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลกันไปแบบนี้นะผมไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อหรืออีเมลกันจริงๆก็สามารถที่จะกรอกและสมัครกันได้หรือหากใครที่มีบัญชี Google Gmail กันจริงๆแล้วอยากที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ก็ได้สามารถที่จะมากดที่ตรงด้านนี้แล้วก็เลือกทำการสมัครผ่านกันไปได้ด้วยเนาะหรือว่าหากใครนะผมที่มีบัญชีกันอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์อ่ะเมื่อกี้ก็เสียงแหบหน่อยนะผมก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะอ่ะหรือว่าหากใครนะผมที่มีบัญชีใน Google เอ้ยมีบัญชีในเว็บไซต์กันอยู่แล้วผมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมานะผมแล้วก็มาลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีกันได้เลยอ่ะเดี๋ยวหน้าต่างแรกเว็บไซต์อยู่ตรงนี้นะผมเราก็กดกลับมากันเนาะอ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด ที เอช กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยก็จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือจะเข้ามาทำการทำตามในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้แล้วก็จะมียอดเงินเป็นการแจ้งบอกในส่วนของโปรไฟล์ท่านผู้ชมให้ได้ดูกันเอาไว้เพื่อเป็นยอดเงินที่จะสามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเลือกเข้ามาใช้งานในทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือหากท่านผู้ชมคนใดหนุ่มที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไปก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้ผมที่หน้าต่างของการเติมเงินอ่ะและพอท่านผู้ชมได้กดเข้ามากันได้แล้วที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินนะผมที่หน้าตรงไปที่หน้าต่างนะผมที่หน้าตรงนี้เนาะเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นการเติมเงินแบบนี้เลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่ได้กดเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้แล้วเขาก็ได้มีช่องทางในการเติมเงินให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกช่องทางไว้ในการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะหากท่านผู้ชมนะผมอยากจะเติมเงินช่องทางไหนแล้วรู้จักช่องทางอะไรในการเติมเงินที่ห้าช่องทางนี้ท่านผู้ชมก็สามารถจะเลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้เลยนะผมทั้งห้าช่องทางแบบนี้เนาะอ่ะหรือว่าหากใครผมจะได้เข้ามาเติมเงินกันไปแล้วนะผมอาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินก็อาจจะหมดกันไปในด้านของตัวเว็บไซต์ท่านผู้ชมนะผมก็สามเอ้ยไม่ใช่นะผมก็ขออภัยด้วยผมพูดผิดเนาะอ่ะแล้วก็ผมหากว่าท่านผู้ชมคนไหนได้เติมเงินไปเสร็จแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ของท่านผู้ชมก็ให้ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้ถ้าผมเรากดย้อนกลับมากันเนาะอ่ะแล้วพอได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราแล้วนะผมทีนี้เราก็จะมาเลือกที่หมวดหมู่แล้วก็บริการของเรากันก่อนเลยเนาะแต่ก่อนที่เราจะเลือกหมวดหมู่และบริการนะผมเรามาเลือกที่แพลตฟอร์มของ ig เรากันก่อนดีกว่านะผมเราก็เลือกกันไปเนาะอ่าพอเลือกกันได้ที่แพลตฟอร์มของ ig แล้วผมทีนี้เราก็จะมาเลือกที่หมวดหมู่กันหมวดหมู่เขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะผมแล้วเพิ่มผู้ติดตามก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะเอ่อผมก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยไอยอันที่สามนี้เลยแล้วกันนะผมไม่ใช่อันแรกนะก็พูดผิดนะครับผมอ่ะแล้วพอได้เลือกกันได้แล้วนะผมที่หมวดหมู่ของเรานะผมทีนี้เราก็จะมาเลือกที่บริการ อืมบริการนะผมก็จะมีเป็นแบบนี้กันเลยเดี๋ยวผมก็จะขอเลือกเป็นอันแรกเลยแล้วกันนะผมเอากดกันไป อ่ะแล้วพอเราได้เลือกกันได้แล้วนะผมทั้งหมดหมู่แล้วก็บริการกันแบบนี้ทีนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดย้อนกลับมาที่ในส่วนของโพสต์เอ้ยไม่ใช่โพสต์นะผมโปรไฟล์ของ ig นะผมเพื่อมาในการลอกลิงก์แล้วได้โปรไฟล์ได้ลิงก์ของโปรไฟล์ ig กันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการทำการเพิ่มกันไปเนาะ อ่ะแล้วพอท่านผู้ชมได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วกันแบบนี้ผมทีนี้ท่านผู้ชมได้มากดสั่งซื้อกันไปได้เลย อืมขั้นตอนก็ได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะผมเลยถ้าหากว่าผมพูดอะไรไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอ่ะแล้วพอเราได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมการสั่งซื้อเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้แล้วท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเช็คดูออเดอร์กันได้แค่ได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่หน้าต่างประวัติการซื้อกันก็ได้หรือหากใครที่ได้เข้ามากันแล้วออเดอร์อาจจะมีขึ้นแบบนี้เพราะอาจจะมีปัญหากันซะก่อนหรือออเดอร์อาจจะมีปัญหาเกิดขัดข้องอะไรยังไงในด้านการใช้งานท่านผู้ชมนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างแรกตรงนี้ของเว็บไซต์กันได้นะครับผมแล้วกดย้อนกลับมากันเนาะ แล้วเขาก็ได้มีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะกดคลิกเข้าไป แล้วเขาก็ได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้สองช่องทางให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกนะผมเพื่อไปทำการให้แจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้หากมีใครนะผมได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วหรืออาจจะได้ทำการอะไรต่างๆกับเราได้ตรงเว็บไซต์อ่ะก็อาจจะมีปัญหาแล้วเกิดขัดข้องอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างตรงนี้กันไปก่อนได้เลยเนาะแล้วก็มาทำการแจ้งหรือหากใครนะผมที่ได้ใช้งานกันไปอาจจะไม่ได้มีปัญหาแล้วเกิดขัดข้อง แต่รู้สึกสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานตามในส่วนของเว็บไซต์เราก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักให้เขาได้มารู้จักเว็บไซต์ตามเรากันได้หรือว่าจะแนะนำให้เข้ามาใช้งานตามเรากันได้เนาะที่เราได้กดเข้ามาที่ตรงหน้าต่างการแนะนำเพื่อนที่ตรงหน้าที่นี้นะผมแล้วทีนี้เราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ในส่วนตรงหน้านี้นะครับผมไปส่งให้เพื่อนหรือก็คนรู้จักของเราแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขาได้เข้ามาที่ในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ตัวนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเรากันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือหากมีใครที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วอยากจะดูยอดแล้วว่ายอดขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดย้อนเข้ามาดูกันได้นะผมที่ในส่วนของ อ่าผู้ติดตามเราแล้วผมว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นมาหรือยังเนาะ อืมก็ของเดิมของเขาก็จะมีอยู่ที่สามแล้วผมเราก็สามารถที่จะมารีหน้าจอเช็คดูกันได้เนาะว่าตอนนี้จะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง อ่าก็เหมือนตอนนี้จะยังไม่ขึ้นนะครับผม เราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปนะครับผมเราก็ต้องรอกันไปก่อนนะผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะบางครั้งบางทีเราสั่งซื้อกันไปนะผมเขาก็ไม่ได้จะขึ้นทันทีนะบางทีสั่งซื้อกันไปอาจจะค่อยๆขึ้นมาทีละหนึ่งทีละสองแล้วขึ้นไปเรื่อยๆจนครบหรือบางทีสั่งซื้อกันไปอาจจะขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็ขึ้นมาสมทบหรือว่าบางทีอาจจะไม่ขึ้นเลยแล้วเราค่อยรอเวลาไปทีเดียวนะผมแล้วค่อยขึ้นมาหรือว่าอาจจะขึ้นมาสักครึ่งจำนวนหนึ่งก่อนหรือว่าขึ้นมาสักอ่าสิบยี่สิบกันก่อนแล้วอีกที่เหลือค่อยขึ้นมาสมทบอะไรยังไงเราก็ต้องคอยดูแล้วก็เช็คกันไปก่อนเนาะ อย่างของผมก็ยังไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวผมก็จะรอกันไปก่อนสักครู่เลยแล้วผมไม่ต้องไปใจร้อนเนาะแต่ว่าเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปหรือไม่ให้เวเอ่อไม่ให้เสียเวลาของท่านผู้ชมแล้วผมเดี๋ยวก็จะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราบอกคิดเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เอาละครับผมเราก็กันมาจากเมื่อกี้นะผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่ะตอนนี้นะผมยอดฟอลหรือยอดผู้ติดตามของในแพลตฟอร์ม Twitter เอ้ยไม่ใช่ Twitter ครับผมพูดผิดนะผมขอโทษด้วยเนาะอ่ะแล้วพอได้เข้ามากันแล้วนะผมหลังจากที่เราได้สั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่แล้วผมตอนนี้นะครับผมยอดผู้ติดตามหรือยอดฟอลของใน ไอ จี เราของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จไปที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะอ่ะก็เพิ่มขึ้นมาจากสามเป็นหนึ่งร้อยสามแล้วนะผมก็เพิ่มขึ้นมาครบจำนวนที่เราได้สั่งซื้อกันไปเป๊ะๆกันเลยเนาะและแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันด้วยนะครับผมหากว่าใครที่ได้เข้ามาดูผมกันแล้วเกิดสนใจแล้วยังไม่ทันได้เข้ามาใช้งานก็ได้สามารถที่จะกดมาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้เพื่อได้มาสามารถที่จะเข้ามาใช้งานและเข้ามาทำตามผมกันได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ในตัวของเว็บไซต์และผมยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมากันแล้วผมก็ไม่ได้จะพูดมากแล้วด้วยเนาะหากว่าวันนี้ผมอาจจะพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับในคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ